เอาล่ะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Fear to Fathom นะฮะ Fear to Fathom Home Alone นะครับ ผมก็ไปเจอมาใน Steam เป็นมันเหมือนมันเป็น episode นะ episode แรกมันเป็นโหลดฟรีนะ แต่ EP ต่อไปต้องเสียเงินนะ เดี๋ยวไหนเรามาดูกัน episode Home Alone Norwood Hitchhike แล้วก็ Carson House นะฮะ แล้วก็น่าจะเป็น 5 episode นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Fear to Fathom คือเกมแนว Psychological Horror Game นะฮะ จะมี episode ออกมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ละตอนมาจาก ไก การบรรยายของ ผู้รอดชีวิตนะฮะ เฮ้ยโอ้เรื่อง คุณเล่น episode 1แล้ว episode ต่อไปจะมาเรื่อยๆ episode นี้เวลาเล่นประมาณ 20 นาที นั่นแหละ ตอนนี้เรามีแค่ Home Alone นะฮะ ไปสิ รออะไร Fear to Fathom Episode 1 Home Alone อยู่แบบเดียวดายวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม ติดใจจากอีเกม Missing Hiker <laughs> ผมไม่ต้องการที่จะ พิมพ์เรื่องนี้ลงไปใน Reddit ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ไหน อะไรวะ ผมคิดว่าผมจะเริ่มแล้วล่ะ เอาวะ เอาวะ เป็นช่วง กลางฤดูร้อน พ่อแม่ของผมออกจากบ้านไปในช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อไปทริปนะฮะ เหลือแต่ตัวผม อะไรเนี่ย wish I want my เหลือแต่ตัวผม อยู่ที่บ้าน โอเค ผมไม่รู้สึก อะไรโอ้โหสับมึงมาเร็วเหลือเกิน อ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทัน <laughs> อะไร นาฬิกาปลุก มาแล้ว อะไรกันสิเนี่ย โอเค ผมตื่นมา รอบที่ 88 แล้ว <laughs> โอเค ตื่น get up โอเค ยังไงต่อสิฮึ บรรยากาศเพื่อนบ้านเยอะแยะตาแป๊ะไก่ ตอนนี้กี่โมงเลย 8 8 8นี่8เช้าหรือ8เย็น มันดูเย็นๆนะ8น่าจะ8เย็นก็ประมาณ2ทุ่ม ถ้า2ทุ่ม 2ทุ่มเลยนะ โอเคอันนี้อะไร นั่งเหรอ รถสวนสีเฮฮาไปเลยมันจะน่ากลัวตรงไหนกันคุณผู้ชม เปิดประตู โอ้ย กด ESC เพื่ออ่านเมสเสจเดี๋ยวนะ เอาเลื่อนขยับได้วะ อันนี้จากแม่ เราจะกลับวันอาทิตย์ตอนเย็น โอเค ไอ้ทำไมอะไรมามี14ตีกับกันนะหรือแต่เนี่ยผมจะไปงีบนิดหน่อย อะไรเดี๋ยวก็น่าออเดอร์ผมจะสั่งพิซซ่าโอเค โอ้ไม่เราจะไม่สั่งอะไรทั้งนั้น แม่ทำลาซานญ่าไว้สำหรับพรุ่งนี้ ดูในช่องฟีดโอเค อันนี้อะไรนี่เมสันโอลิเวอร์ เชมอะไรวะ เดี๋ยวนะ เชมเป็นไง เย้ใช่ฉันลืมทำไปเลยว่าจะ ทำคืนนี้ โอ้เหมือนกันว่ะ พ่อแม่ฉันออกไปข้างนอก อยากมาหรือเปล่าเรามาเล่นมาริโอคาร์ทด้วยกัน โอ้ น่าสนใจ โอเค เรียกจอร์ดด้วย โอ้แต่ ฉัน ไม่สัญญาหรอกนะ วันนี้ฉันมี แผนการกับแนทนะ เชมเหรอ ฮาวเชม อะไรวะ <laughs> โอเค บอกแม่บอกว่ามีกับข้าว ลาซานญ่าอยู่ในตู้โอเค ไหนไหนนี่ห้องครัวโอ้ย กดสีนั่งดู นั่งย่อนั่งย่อ โอเค นั่งย่อ อันแน่ โอเค เปิดอ๋อเปิดได้โอเค มันหน้าตาเป็นไงอันนี้อะไรน้ำเปล่า คลิกขวาเพื่อดื่ม นี่ แล้วก็วางไงโอเค อย่างอื่นหยิบไม่ได้มีอะไรหยิบได้อีกอันนี้อะไรอ๋อน่าจะอันนี้ อาหาร เย็นเหลือเกิน แล้วเอาไปทำไงอุ่นเนาะ โทกี้พิง <laughs> เอาใส่ไหนอะ ทำไงอ๋อนี่เหรอ อ๋อโอเค ปิดตู้เย็นก่อน เสียงมันแปลกๆว่ะ ไม่มีนะ เฮ้ยคงไม่มีอะไรหรอกว่า เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้ว โอ้ร้อนจริงๆโอเค พร้อมกินแล้ว กินไหนอะ กินไหนล่ะเรา <laughs> นั่งได้ไหมเอานั่งได้นั่งได้ นั่งนู่นทำไมมานี่ โอเค อยากดูทีวีจังเลย เหรอกดเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ต้องเดินไปเปิดเงี้ยเหรอ โอเค ยำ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครมาเดินขึ้นไปวะ อ้าวตายหาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว กินข้าวไม่แซ่บแล้ว โอ้รู้สึกอยาก นอนจังเลยว่ะโอเค เดี๋ยว โอ้ย เมสันโอลิเวอร์เดี๋ยว อะไรวะ เออ วันสมติเป็นไงบ้างวันนี้ We're gonna have call it off man วันนี้ไปไม่ได้ โอเค แต่พรุ่งนี้มางานเจสสิก้าด้วยอะไรวะ อะไรเนี่ย อ๋อโอเคโอเค <laughs> ไอ้ข้างบนมันเป็นใครวะ เฮ้ย ประตูบ้านเปิดได้ อันนี้ปกติใช่ไหม ไหน ปิดปิดปิด เฮ้ย เดี๋ยว ไม่มีใครใช่ไหม โอเค โอ้โห ใครมึงอยู่ข้างบนวะ จืย วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ขอโทษนะเจอกันพรุ่งนี้เพื่อน แล้วมันไปไหน เดี๋ยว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  ขอโทษนะเจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมทำ chem ล่ะ chem chemical เคมีหรอ โอเคเพื่อนไม่เป็นไร ก็จะกูกำลังจัดกำลังจะไปนอนเนี่ย โอเค แม่ แม่ โอ้โอ้ เหมือนมันเมื่อกี้เหมือนมีห้องข้างบันได โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมนั่งทำการบ้านแล้วกัน เที่ยงคืนครึ่ง โอ้โหผมทำการบ้านเสร็จ โอเค อุ้ยอะไรวะ จะอยู่ดึกล่ะไอ้หนู แม่ คุณนายพอลล่าฟ้องแม่อยู่ตอนนี้ ชนเกียรติเหียโอเค โอเค แม่ อยู่ห้องนี้ปะวะ โอ้โหคุณผู้ชมขนหัวลุกวาบ นอนเลยได้ไหม เอ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง 16อ๋อผมหิวน้ำ โอ้ยมาหิวน้ำอะไรตอนนี้ โอ้เสียงนาฬิกา โอ้มึงยังไม่ออกจากบ้านกูอีกเลย ไปแล้ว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 ว้า โอ้ยอะไรวะ แม่ส่งรูป ไม่ใครอยู่หน้าประตู ลูกหรือเปล่า <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม อะไรนะ click to hide เอ้ยโอ้โหซ่อนใต้เตียงได้ด้วย อะไรวะ โอ้ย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  ปลอดภัยไหมเนี่ย ออกไปไหนได้ปะเนี่ย โอ้โห ผมกลัวจริงคุณผู้ชม ผมกลัวจริง โอ้โห กูซ่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ไหม แล้วไงต่อแล้วไงต่อ โอ้ย เอ้ย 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 หัวใจผมเต้นไปเป็นจังหวะแล้ว เดี๋ยวอ๋อ มันหันมามันหันมา พอล่าส่งมา ตอนนี้กำลังปีนไปทางหน้าต่าง โอ้เรากำลังเรียกตำรวจ ล็อกประตูทุกอย่าง นี่ เสียงมันทุบกระจกกันมาแล้ว ถ้าใครเคาะก็อย่าเปิดซ่อนอยู่ในห้อง ใคร ใครครับ โอ้โอ้ ใครกดจริงใครกดจริง อะไรเนี่ย เขาเป็นใคร ได้ยินเธอไหมป้าพอลล่าอยู่ที่หน้าประตู แม่ขอโทษด้วยลูกทุกสิ่งได้ ทุกอย่างต้องโอเค ทุกอย่างต้องไม่เป็นไร <laughs> เปิดไปผมจะเจอใครเพราะว่า ผมไม่อยากออกไป หรือต้องไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหี้ย โอ้มันเปิดประตูออกมามันเปิดประตูออกมา โอ้ โอ้โห ทำอะไรได้เนี่ย ก็ยังกดกิ่งอยู่ ผมไปไม่ได้มันเปิดประตูดักผมแล้ว โอ้โหซ่อนใต้เตียงได้ไหมเนี่ย เอ้ย เสียง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจอดเปล่า เดี๋ยวโอ้โหหลักการช่วยชีวิต โอ้ยหลักการช่วยชีวิตโอ้ขอบคุณครับ เลย มาสิมาสิ มาสิวะมาสิ ไหนไหนหน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นไงก่อน <laughs> มากูสู้ได้แล้วตอนนี้ ไหน โอ้ย โอ้นี่ป้าพอล่าเหรอ สวัสดีครับ <laughs> โอเค episode แรกจบไปแล้วครับเหลืออีก2 episode นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม <laughs> หรือใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถส่งเกมนี้มาให้ผมได้นะครับ episode 2กับ episode 3นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มันก็ ไม่สั้นเกินไปอ่ะมันก็พอได้ สะเดือดสะดุ้งอยู่ <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับ